มาจากคุณผู้หญิงที่บอกว่ากลัวเรื่องการมีเพศสัมพันธ์ ทุกครั้งเวลาพอสามีจะสอดใส่กลัวขึ้นมาทันทีทำให้ไม่มีความสัมพันธ์กัน
อ๋อ
ทั้งทั้งที่แต่งงานมาเกือบสองปี
อือฮึ
อืม
ตอนนี้เกิดอาการข้างเคียงค่ะ สามีก็เลยไม่สู้ไปด้วย
อ้าว
อืม
หนึ่งปีที่ผ่านมาก็เลยต้องเปลี่ยนวิธีไปใช้วิธีที่เป็น oral sex กัน
ครับ
ทำอย่างไรดีถึงจะเลิกกลัวเรื่องการ
โอ้
อืม
สอดใส่สักทีหนึ่งค่ะ
โอ้ครับ
อันนี้เป็นทางถ้าเชิงทางด้านจิตวิเคราะห์เนี่ยก็จะย้อนกลับไปนะครับว่าผู้หญิงเองอาจจะต้องมีอะไรบางอย่างที่
อืม
เป็นเรื่องของความทุกข์ทางด้านจิตใจมาก่อน
อืม
เขาอาจจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีผมเคยเจอนะครับคนไข้เป็นประเภทที่
ครับ
เคยถูกข่มขืนแต่ว่าตัวเองนึกไม่ค่อยออกแต่มานึกได้อีกทีนึงตอนประมาณสักห้าหกขวบเนี่ย
อ๋อ อ๋อเมื่อจะวัยเยาว์นะเมื่อจะ
อ่
เออ
วัยเด็ก
า
ถูกคุณลุงข้างบ้านทำอะไรก็ไม่รู้พอสามีจะเข้ามาเนี่ย ฉากนั้นมันเข้ามาทันทีแล้วเขาก็กลัวแล้วเขาก็เกรงทันที
ๆอืม
ส่วนนั้นก็ปิดเลยทันทีฮะไม่มีสามารถที่จะแทรกเข้าได้ก็มาปรึกษากันทั้งคู่
โอ้
แต่ภรรยาขอเข้าก่อนเพราะว่าเริ่มรู้สึกจะเชื่อมโยงเรื่องนี้กันได้แต่ไม่กล้าบอกกับสามีกลัวสามีจะเสียใจ
อ๋อ ครับครับ
คือเราต้องหาต้นเหตุของความรู้สึกนี้ให้
หาปมให้เจอ
ค่ะ
ได้
อืม
ค่ะ
พอเราเจอปุ๊บเราก็แก้ไขเฉพาะภรรยา แล้วก็ค่อยๆให้สามีเข้ามามีส่วนร่วม ส่วนหนึ่งของเขาที่เขาสามารถผ่านเรื่องของการแต่งงานมาโดยการใช้มี oral sex เนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่จะช่วยแก้ไขได้คือเราก็ต้องค่อยๆปรับแก้โดยวิธีการที่ให้เขามีสัมพันธภาพในเชิงของทางด้านจิตใจกันให้มากขึ้น ให้มากก่อน
ครับ
นะครับคือการมีเซ็กส์ไม่จำเป็นว่าจะต้องมีการสอดใส่เพียงอย่างเดียว
อืม
ค่ะ
เพราะเมื่อไหร่มีการสอดใส่นี้จะเกิดการรู้สึกแบบเขาเรียกชัดดาบจะปิดเลยทันทีตัวเองจะไม่ไม่ทำหน้าที่นั้นเพราะมันจะเหมือนกับจะเจอเรื่องนั้นพอดีเรื่องที่ตัวเองกลัว
อืม
เพราะฉะนั้นก็คือจะต้องมาสอนตั้งแต่เบสิกแรกเลย การสัมผัสร่างกายการการผ่อนคลายจิตใจเวลาถูกลูบไล้สัมผัสต่างๆจะเป็นไงเราก็จะให้การบ้านเข้าไปครับทีละอันนี้เข้ามาในฐานะที่เป็นทั้งสองคน
ครับ
ค่ะ
แล้วก็บอกเข้าไปนะครับทีละทีละขั้นคุณไม่ต้องเลยนะไม่ต้องคิดเลยนะว่าพอไปมีวันนี้กลับไปปุ๊บหาหมอแล้วกลับไปจะมีเซ็กได้ทันทีไม่ใช่นะ กลับไปเนี่ยเริ่มต้นบทแรกก็คือการไปรู้จักส่วนต่างๆของร่างกายซึ่งกันและกันก่อนผู้หญิงเองอาจจะรู้สึกกลัวเพราะว่าแต่งงานมาก็ไม่เคยเจอกับผู้ชายมาก่อนใช่ไหมฮะก็พอมาเจอเสร็จเนี่ยมันก็เป็นภาพที่มันภาพเก่าเป็นภาพที่โหดร้ายภาพใหม่เป็นภาพที่ดียังไม่เคยรู้ภาพใหม่เป็นอย่างไร
อืม อืม
มารู้จักร่างกายของเขาก่อน
อืม
เขาเองก็รู้จักร่างกายของเราเองซะก่อนนะครับการได้รู้จักตรงนี้แหละครับ
อืม
อาจจะผ่านการนวดการสัมผัสการลงน้ำมันอะไรก็แล้วแต่นะครับเพื่อให้มีการผ่อนคลายกันไปทั้งคู่ แล้วจากนั้นมาก็มาเล่ามาบอกความรู้สึกว่าเขาเป็นยังไงเขาก็บอกว่าเออดีขึ้นเขาเข้าใจสามีมากขึ้น
โอ้
บางครั้งบางคราวเขาก็จะใช้มือของตัวเองหรือปากของตัวเองช่วยสามีให้หายได้ตัวเขาเองเขาก็จะได้มือ สามีโดยนิ้วเนี่ยครับช่วยเข้าไปทำให้เธอเองถึงมีความรู้สึกถึงจุดสุดยอดได้ก็ค่อยๆทำกัน
ครับ สร้างความคุ้นเคยอย่างนั้นครับ
ทีละนิดทีละนิดใช่ครับแล้วอีกสักระยะหนึ่งเธอเองก็สามารถที่จะก้าวผ่านในจุดที่กลัวได้เพราะสิ่งที่เข้ามา
ค่ะ
เธอเธอถูกปรับความรู้สึกความเข้าใจแล้วมันไม่ใช่แบบจู่โจมแบบเหมือนตะลุงนั่นที่เข้ามา
อืม
คนนี้เป็นสามีคนนี้เป็นคนที่เธอไว้ใจได้คนนี้เป็นคนที่เธอรู้สึกว่าปลอดภัยเวลาอยู่กับเขาเพราะฉะนั้นอะไรก็ตามแต่ที่เข้ามาในร่างกายของเธอเป็นเรื่องที่รับได้
อืม
ก็เลยดีขึ้นแล้วก็หายไป
ค่ะ
แล้วสามีไม่สู้นี่จะทำไง
สามีเกิด
โอ้
เออ
ไม่สู้ขึ้น
อันนี้นะฮะ
นี่
มาด้วย
อ่ะแต่ผมว่ามันแก้ได้ในคราวเดียวกัน
ครับ
อา
นะครับก็ บทแรกๆนั่นแหละครับที่สัมผัสร่างกายซึ่งกันและกันนั่นแหละครับก็คือการสลับสับเปลี่ยนกันไปมา
ฮะ
ก็คือผู้ชายเนี่ยเวลาจะไป จะไป สอดแทรกร่างกายของตัวเองเข้าไปอีกร่างกายหนึ่งมันจะมีความรู้สึก
กังวลเหมือนกันใช่ไหมคะ?
ไม่มันเออ จะเข้าไม่เข้ามันจะเป็นอะไรยังไงนะฮะมันก็เกิดความรู้สึกกังวลแล้วตอนนั้นแหละครับมันก็เลยความมั่นใจก็หายไปแต่ถ้าบอกไว้ตั้งแต่ต้นว่าไม่ต้องกังวลนะเพราะไม่ต้องมีการสอดใส่
<chuckles>
ก็เป็นเพียงแค่การสัมผัสร่างกายกันแค่นั้นเองมันภายนอกก็สามารถเป็นเซ็กส์ได้ตรงนี้เขาจะผ่อนคลายขึ้นทั้งสองฝั่ง